เห็นผีกระหังแล้วโอ้โหกระด้งนี่ทำเป็นปีกได้โอ้คนสารกระด้งขายแทบไม่ทันละครับผมว่า นี่คือสิ่งที่
เป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆครับ
ซอฟต์พาวเวอร์จริงๆฮะผีไทยของเรามีความสามารถมากมายอย่างเช่นเปรตอย่างเงี้ยครับ ใครจะรู้นะครับว่าคนไทยเนี่ยจริงๆแล้วต้นกำเนิดเราไม่ได้ตัวสูงอะไรแต่พอตายกลายเป็นเปรตปุ๊บสูงเท่าต้นตาลเลยครับท่านประธาน
เป็นความสามารถพิเศษ
นี่คือความสามารถพิเศษครับมือใหญ่เท่ากระด้งเท่าใบลานนี่นะฮะสุดยอดอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากคือปอบครับผีปอบเนี่ยนะฮะ ท่านเชื่อไหมครับว่าคือผีปอบเนี่ยไม่ใช่ว่าพอคนเสียใจเศร้าใจแล้วผีตัวนั้นไปปอบไปโยนไม่ใช่นะฮะ คือผีปอบนี่คืออียิปต์ที่จะไปกินไส้คนเนี่ยแหละครับ นี่คือผีนักวิ่งที่น่าจะวิ่งมาราธอนได้ดีที่สุดในโลกแล้วนะฮะ เพราะว่าตลอดระยะเวลา10 กว่าปีเมื่อยุค 90 เนี่ยนะครับเขาวิ่งตั้งแต่ภาค 1 ยันภาค 12 ยังกินไส้ใครไม่ได้เลยนะครับ
วิ่งไปถึง12ภาคเลย
ใช่ฮะใช้เวลาเป็นระยะ นานมากเกือบ10 ปีนะฮะและที่สำคัญฮะเราจะมีอุทยานแห่งชาติอุทยานผีของเราซึ่งจะมีการจัดแสดงความสามารถพิเศษของผีในแต่ละรอบด้วยแสดงมันแบบรอบคือ2 ชั่วโมงต่อรอบ2 ชั่วโมงต่อรอบเลยครับเพราะว่าชาวต่างชาติเขาให้ความสนใจมากเราจะโชว์บินผาดโผนของผีกระหัง สู้รบกับผีกระสือบินขึ้นบินลงผาดโผนมีแสงสีเสียงไฟวุบวับวุบวับวุบวับโอ้โหประทับใจ นะฮะ
โชว์การถอดหัวของผีกระสือ
อย่างนั้นก็มีด้วยครับนอกจากนั้นเนี่ยนะฮะเราจะมีของฝากของที่ระลึกเป็นกระด้งท่านคิดดูสิครับว่ารายได้จะเข้าประเทศมากขนาดไหน เมื่อเขาเห็นอิทธิฤทธิ์ของผีไทยเห็นผีกระหังแล้วโอ้โหกระด้งนี่ทำเป็นปีกได้โอ้คนสารกระด้งขายแทบไม่ทันละครับผมว่า นี่คือสิ่งที่
เป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆครับ
ซอฟต์พาวเวอร์จริงๆฮะนอกจากนั้นเรายังมีกิจกรรมด้วยนะครับใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นนักวิ่งเนี่ยนะครับมาวิ่งหนีผีปอบไทย
ช่วยลดน้ำหนักด้วย
ใช่ฮะเป็นกีฬาการออกกำลังกายที่ดึงดูดให้คนอยากจะวิ่งมากขึ้นเพราะว่าปอบมันไล่หลังมาแล้ว ใครสามารถหนีปอบได้ตามเวลาที่กำหนดรับของรางวัลไปเลยครับ หรือไม่ก็เงินรางวัลชิงกันแบบนี้เลยนี่แหละฮะคือสิ่งที่ผมมองว่าคนไทยหลายคนมองข้ามสิ่งที่เรามีไปนะครับสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ดึงดูดเงินเข้าประเทศได้มากมายมหาศาลเลยครับท่านประธานครับ